อ๋อไลมอน
Ja, jag vet inte vad jag ska ha den här. Utställningen jag ska ha här.
อืม
De såg ju fin ut men de stod fem och nittio styck.
Jaså. โอ้ย varför är de fel här också? อันซ้ายนี่ก็ไหลดีดีรุดดีดี Vänta, jag ska göra den. De kommer det ramla jättefort. อันรุดดีดีรุดเฮียอะไรบ่ได้มันใหญ่มันเข้าบ่ได้หูได้เนี่ยอยากหูน้ำครูรินนี่เนาะไปให้สุด เอาท่านประธานอยากหูว่าคุณเมียเรียนอะไรวันแรกใช่ไหม Har läxa, jag tror jag skriva klart det första gången var länge sedan. Läsa skriva.
Mm.
Rätta om bara. อันคุณครูคุณครู ผู้อยู่เบื้องหลัง กูผู้อยากรู้ทุกอย่างบ่มีเขาเขาก็ตายนะคะ เขาเป็นคนดูแลเรานี่แหละ เขาเป็นคนช่วยเหลือเรานี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาใส่ตู้ไว้แล้ว กูไม่หอบแล้วกูหนัก ตู้บ่มีกุญแจก็สร้างหามันคอยวัสนะหอบไปหอบมาพี่น้องมันหนัก เดี๋ยวคอยจะจัดเป็นเซตก่อนคอยจะเอาแต่ของจำเป็นใส่กระเป๋าเพราะว่าจักมีหนังสือเรียนอีก โอ้มันหลายอย่างนะจ๊ะกูละเครียดนะจ๊ะ อันนี้สิเอาไปไว้อยู่หมองเฮ็ดงานเลย เดี๋ยวจัดใหม่ที่แน่ๆคือชาร์จไปแพทก่อนไม่อยากยืมเลี้ยนดอกย่านเฮ็ดตกแตกพายไปพายมาผัดแตกจะได้เสียเงินให้หลวงได้บัดที่นี่จากเมืองใดใส่ฟรีแล้วนะเดี๋ยวสิซื้อของแม่น้อยเคยมีพอไงใส่เนาะมันหลายปีแล้วมันหมดสภาพแล้วแบตเตอรี่มันพังแล้วชาร์จแบตบ่เข้าชาร์จแบตบ่เข้าหรือมันใส่บ่ได้เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนคอยเครียดนะมันนี่เสร็จคันบ่ได้ก็สิซื้อใหม่สมุดปากกาดินสอดิสันแบตเตอรี่ก็ต้องเออมันชาร์จหมองเดียวกันบ่ได้นะคะหญิง แบตเตอรี่ก็หมดเดี๋ยวเอาไปชาร์จ ชาร์จนี่แหละเดี๋ยวเอาไปหุ่นก็สิลืมอีกของนั้นเดี๋ยว Idag en två tre imorgon om kök.
พ่อใหญ่นี่แล้วสิดูแลแม่น้อยทุกอย่างเด้ เรื่องเงินแม่น้อยอันนู้นอันนี้เรื่องเงินดอกเงินเดือนเงินภาษีภาษี ถ้าหากแม่น้อยเรียนก็มีปัญหาปัญหา เอียงก็สร้างเราสิซอยเหลือเราสิเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แต่ว่า อ๋อมันมีสามขนาดหน่อยเอ้ยมึงกับบ่มื่นตาเบิ่งเนาะมึงสิดึงหยังออกมาเลย เดเด็กซ่า Imorgon lära om köket och måste lära från iPad också. Jag vill inte låna, det kostar dyrt om jag tappar eller trasigt någonting. Ska söka. Som vi har de de kan inte öppna, eller hur? Lampa är där inte, eller? Som du har förut.
Som jag har.
Mm.
Ja, men den hade jag.
Ladda, kan, kan ladda batteri.
Ja.
อ๋อ แบตเตอรี่มันเสียบเดี๋ยวอยู่ได้เดี๋ยวขอยสิไปลองเบิ่ง
Jag laddade det
อันนี้ อุปกรณ์การเรียน
flera gånger då.
โอเค Men kan inte ringa mig bara, eller?
Ringa.
Kan inte ringa till mig. Kan sen på komma hjälpa för อ่ะสั่งหัว หางมีการถาม
Ja, men det var, det var ju jag som,
คันมึงเสือกูก็เสือนั่นคือกันแหละ
det var jag som inte kunde.
ก็เป็นหยังดอกเดี๋ยวกูเฮ็ดเอง กูเมื่อยกับการถามคน เมื่อยกับการอาปากว่าให้ออกนี่
Köpte ett stycke då.
Inga fara, jag klarar, jag kan kolla vad händer. Trasigt eller funka. Om funkar, jag inte köpa. Om trasigt, jag kan köpa nytt. Jag vill inte låna. Den låna kostar dyrt också om tappa eller skada.
Ja, men jag sa att jag köpte ättika.
เออแอฟริกาโอเค Jag pratar om iPad, jag inte pratar om ättika.
Nej.
คอยเว้าเรื่อง iPad จะไปเว้าเรื่องน้ำส้ม กูได้เครียดกับผู้ปกครองเด้ ล้างก่อน เหมือนนี่น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเฮีย Idag dåligt mat ramla tappa ner. Kanske jag ska ta andra låda. De stod över lite. อาจสิเปลี่ยนกล่องเขาไหมพี่น้อง <coughs> มันใหญ่แล้วบัดนี้เวลาเฮานั่งใส่เป้ข้างหลังน่ะมันเอียงเฮียสะอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไป มื้อนี้ก็สิฟ้าวเฮ็ดกับข้าวใส่กระเป๋าติล่ะใส่กล่องติล่ะ พออีหยัง มื้ออื่นตื่นแต่เช้าหกโมงเช้าเด้อจ้ามื้ออื่นหกโมงเช้า Imorgon måste vakna klockan sex. Du, mm, du tar klart klockan sju. Klockan fem i sju går ner vänta bussen. Köpa lök och um, ซื้อหอมกับบรอกโคลี och broccoli och lite nötfett, nötkött. Vad göra mat? Uh, vakna på morgonen. Uh, lördag, laga mat för äta i på jobb. Jag jobbar i på kvällen, på natten.
Ja.
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดลาบหมู ใส่กล่องข้าว อันนี้ซื้อมาไว้วันเสาร์ยามมื้อเช้าสิผัดเส้น ผัดก๋วยเตี๋ยวผัดหมี่นั่นแหละผัดหมี่แต่ว่าใส่หมูใส่หยังเนาะ ว่ามันผัดไทยแต่ผัดไทยมันสิต้องใส่ถั่วแม่น้อยบ่ค่อยอยากกินถั่ว เดี๋ยวสิไปไว้ตู้เจ้าของผักกับต้นหอม เฮ็ดอาหารกล่องไปที่ทำงานนะคะ เดี๋ยว อันนี้อันเลี่ยน ของกินค่อยสิเอาใส่ถุงแล้วค่อยสิไปไว้อยู่หม้องเฮ็ดงานเลย บ่แวะไปบ่มาดอกใครอยากลักก็ลักโลดอาหารคนไทยมึงกินได้อยู่บ่หมู บางอย่างก็เป็นหมูกินได้มึงกินไปโลด โอ้ย ไม่เก็บเถิดโอ้ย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  De öppnar restaurang början idag.
Idag?
เออ De börjar idag.
Jaha.
มื้อนี้ร้านอาหารเปิดมือแรกนะจ๊ะ De börjar idag men jag inte jobbar ว่าเป็นหยัง เพราะว่าพวกข่อยเรียนพวกข่อยก็บ่ต้องไปยุ่งในครัว แล้วข่อยสิเตรียมของกินไปพี่น้อง ไม่ไหวที่จะเคลียร์ แบกหน้าแบกหลังล่อกุญแจย่ำใดหัวหน้าก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ถามอีกหัวหน้าก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ผ่านถามเลย คุณหนักค่ะ เป็นไปที่ละเอาไปเบิดบ่ได้ได้ที่บ้านก็จะกินได้ย่ำไอ้มือก็ได้ ไม่ใช่จะเอาไปแต่ที่ทำงาน อืม นี่ก็สิแบ่งไว้ซะละถือกล่องต้องแรงต้องแรงไหมอันนี้แซ่บแซ่บไปกินกับกาแฟ ย่ำจำเป็นฉุกเฉิน มื้ออื่นก็สิแบกหนักแน่แต่บ่เป็นหยัง มันสิได้สะดวกสบาย สิเอาไว้ในตู้เจ้าของนั่นแหละเดี๋ยวสิเอาผ้า ไปทำความสะอาดตู้แล้วก็เก็บไว้ถ้าเสร็จไปหยังของตู้เจ้าของนำ เปลี่ยนกระเป๋าใหม่ก่อน เอาใส่นี่ก่อน เดี๋ยวมืออื่นค่อยว่า เดี๋ยวค่อยเอาไปจัดใหม่อยู่หมองเฮ็ดงานมืออื่นจะเอาไปถิ่มไว้สองถุงนี่ สองถุงนี่จะเอาไปถิ่มไว้บัดนี้ ต่อไปอาหารก็สิใส่กระเป๋าข้างล่างดอกพี่น้องมันจังบ่แล่นหน้าแล่นหลัง แม่แม่น้อยอาจสิบ่ใส่อันกล่อง อาจสิบ่ใส่กระเป๋า กระเป๋าอาหารนะสิเอามาใส่นี่โลดกล่องมัน มันจังสิง่าย เดี๋ยวสิเปลี่ยนกล่องใหม่ โอ๊ยโอ๊ยอันนี้ก็สิเอามาใส่นี่บัดนี้เปลี่ยนหม่องใหม่ หนังสือเรียนไอพอ ไอแพดข่อยย่านมันห่างของครูข่อยสิได้รับผิดชอบ เอามาไว้ที่จะเคลียร์นะ ว่าเราจะเอากล่องไปทิ้งไว้ที่ทำงานหน่อย เอาไป standby ไว้เผื่อวันไหนเราอยากกินมะม่วงมาม่า เสียไปใส่ในตู้ไว้นะคะ เตรียมไปโลด อยากกินน้ำเย็นคือกันเดียว เขามีตู้เย็นเดี๋ยวแช่น้ำอยู่เดี๋ยวก่อน เคลียร์ก่อน ไปเซลอันนี้ ไปกรอกน้ำแช่ตู้เย็นไว้ย่ามค่อยกินข้าวก็จะได้กินน้ำเย็นๆแล้วก็สิแช่ถิ่มไว้เนาะ พอข่อยนั่งใต้ตู้เย็นอยู่ในห้องครัว ห้องครัวสำหรับพนักงานต่างหากได้ ห้องครัวที่เฮ็ดขายก็ต่างหากอันนี้สิเอาไปเพราะว่ามีรูปเจ้าของอยู่ มันถึงมาโมเมพุทธสาบ่ได้นี่คุณน้อยหน่อยอยู่ในนี้ วาสนะหอบไปหอบมาพี่น้อง มันหนัก ก็ เว้ยซ้ำนี่ก็หอบเนาะ สิหอบเอาหยังล่ะ คืออันนี้ของเรียนต้องรอ iPad ก่อน ต้องเอาถุงไปอีกหนึ่งอันเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เรียนค่ะแต่ว่าเรียนคนละคลอดเสือบ่ได้สับสนวุ่นวายอลหม่าน มื้ออื่นเรียนเกี่ยวกับพวก ครัว อันนี้เรียนสำหรับกศน ชีวิตมันวุ่นวายเนาะ ชีวิตมันวุ่นวายมาก แม่น้อยสั่งขวดน้ำแล้วค่ะ แก้วน้ำแม่น้อยมีอยู่แต่มันใหญ่นี่ มันใหญ่เลยเวลาใส่กระเป๋าเสื้อแล้วมันปุ่ม เวลาเขาออกเฮ็ดงานหรือว่าเขาอยากกินกาแฟหรือเขาอยากกินส่วนตัวตอนนี้ก็เลยใส่ขวดไปก่อน แม่น้อยสั่งมามันสิน้อยๆประมาณนี้ค่ะ เวลาใส่กระเป๋าเสื้อมันสิง่าย แล้วก็สิมีสองอันเนาะอันนึงใส่ในกระเป๋าอันนึงใส่ในกระเป๋าเสื้อเวลาเขาย่างเฮ็ดงานเวลาเขาหิวน้ำหรืออิหยังสั่นมันสิง่ายแต่อันนี้ไม่ได้กระพกแต่มันยาวบัดนี้เวลาเขานั่งเสื้อเขามันหัดมันหมดมันก็ดันท้องแต่ว่าก็อดเอาก่อน อดเอาซะก่อน เดือนหน้าของกสิมาดอกเพราะว่าต้นเดือนเพราะว่าเพิ่งสั่งซื้อเมื่อวานนี้ เอาไปบ่หลายค่ะ ประมาณซ้ำนี้ อืม บ่ชนะสิหอบหน้าหอบหลังหอบไปหอบมาทางนี้ก็สิใส่ iPad เนาะ ชีวิตข่อยก็เหมือนสิยุ่งเหมือนสิวุ่นวายแฮงเอ้าเป็นบ้าเอากรรไกรมาไว้นี่บัดนี้หาบ่เห็นบัดตาปีนได้บัดนี้ เฮ็ดกับข้าวใส่กล่องมื้ออื่นก่อนเสร็จลาบนั่นแหละ อันนี้ถุงซิปล็อกซื้อมาไว้ใส่ส่วนตัว มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม มีสามใส่ ซื้อมาไว้ใส่นี่แหละเห็นว่าพอซื้อมาแต่มันก็ได้ใส่ มันก็มีความจำเป็น เฮ้ยนี่แหละวิถีชีวิต อันนี้บ่เท่าไรดอกมันเพิ่งมีอันการบ้านแค่หน้าเดียว แต่ว่าแม่น้อยก็ต้องเฮ็ดนะคะวันหยุดมื้ออื่นก็ต้อง ตอนบ่ายเรียนครัวแล้วตอนเช้าตอนบ่าย คันครัวเขาบ่มีการบ้านเฮาก็เอาการบ้านของ อันกศนมื้อนี้ไปเฮ็ดนะคะ ตอนนี้เหลือเขาให้เขาไป อืมเรียนในเว็บของโรงเรียนเนาะเขาล็อกเขาให้แล้วใน iPad มันนี่ก็ไปอ่านอ่านแล้วอันที่หนึ่งน่ะอ่านแล้วมึงเข้าใจว่าจั่งใดก็ให้เขียนในหนังสือในสมุดนะคะ แล้ว อาทิตย์หน้า วันพฤหัสครูเขาก็สิให้เรายื่นสมุดกับกระดาษที่เราเขียนไปแล้วเขาก็สิมานั่งสอนขั้นตอนใหม่หรือถ้า การบ้านเฮาซุมนี้บ่เสร็จเนาะ หรือว่า เสร็จแล้วแต่ แต่ละคนอาจจะมีข้อบกพร่องก็สิมานั่งถกปัญหากันว่าเฮาสิแก้แบบใดจั่งใดแล้วเฮาก็จั่งสิไปบทเรียนใหม่นะคะ โอ้ย บ่ได้เรียนนานแล้ว <laughs> เรียนเป็นจริงเป็นจังนะกลับมาเรียนใหม่นี่ เออ มันก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอยู่ มันกำลังเบลอพี่น้อง แต่ข้อยก็พอไปได้อยู่ แต่ข้อยคิดว่าข้อยสิไปทั่วมันไหวเนี่ยแหละค่ะ ไปให้สุดแล้วหยุดอยู่ที่ <laughs> หยุดอยู่ที่เดิม ถ้ามันไปไม่ไหวมันก็ต้องหยุด แต่ว่าแต่สู้ให้สุดก่อนนะ จังไหนก็มีอายถ่าย <laughs> อันแรกๆก็มาใส่ทางการบ้านได้หลายเท่านี้ก็สิมาสอนกูอืออาแออือตัวสะกอกสะกดบัดนี้พอดีได้หยุมหัวกันพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวกันค่ะ